คนเราทุกวันนี้ต้องล้างมือวันละกี่รอบ
พี่หมอขอน้ำหน่อยดิ
แล้วเห็นไหมมือจับอะไรบ้าง โอ้สะอาดมากแล้วคนที่รับของไปล่ะติดไหมแล้วจะทำยังไงต่อ มือเปื่อยพอดีต้องต้องล้างอีกกี่รอบมึงจับของทั้งวันเลย รู้นะทุกคนก็ใช้ต้องใช้บ่อยแค่ไหนอะจะอันตรายไหมเดี๋ยวจะบอกให้ ก็จากที่เห็นไปเมื่อกี้นะฮะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราก็แหละก็คือพี่หมอเอามาสรุปสั้นๆให้เห็นในวันวันหนึ่งอะทรายล้างมือบ่อยป่ะ
ก็ไม่ได้บ่อยขนาดแบบทุกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ล้างตอนไหนบ้างถามงี้ดีกว่า
ก่อนกินข้าวก่อนที่จะแบบตับจับหน้าจับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาเราไปข้างนอกอะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวมันก็เริ่มมีการผ่อนปลนล็อกดาวน์แล้วถามจริงๆปกติแล้วเอาแบบปกติเลยนะต่อให้ไม่มีโควิดหรือใดๆก็ตามนะฮะล้างมือไปอยู่ข้างนอกเราไปข้างนอกอะ
ล้างแต่ไม่ได้บ่อย
อีนี่เป็นคนนึงเลยขนาดเป็นหมอกูยังไม่ค่อยล้างเลยนะฮะนั่นแหละก็เลยจะบอกว่าจริงๆแล้วล้างมือล้างบ่อยอ่ะมันก็ไม่ได้มีข้อเสียนะแต่ว่าอาจจะทำให้บางทีมือมันอาจจะแห้งจนเกินไปได้อยากให้เกิดมือลอกแล้วพอมือลอกปุ๊บมันก็เลยการอักเสบได้ง่ายที่มือมีผงมีผื่นขึ้นตามมาอีกอ่ะอะไรประมาณนี้ครับเป็นเรื่องของสุขภาพของมือเนาะแล้วเวลาไปข้างนอกบางทีมันก็ไม่ได้หาสถานที่ที่จะสามารถล้างมือได้ง่ายๆถ้าเป็นตามห้างสรรพสินค้าเราอาจจะไปเข้าห้องน้ำได้แล้วมั่นใจได้อย่างไรว่าไอหัวก๊อกที่เราไปหมุนๆจับๆแบบไม่สะอาดจริง
ล้างเสร็จเราก็ปิดแล้วเออ
เออล้างเสร็จเราล้างก็ล้างเสร็จแล้วก็ต้องไปไปปิดหมุนอีก
แต่ผมเป็นคนหนึ่งนะ เวลาไปล้างมือข้างนอก ผมจะเอาสบู่ถูหัวก่อน <laughs> แล้วก็น้ำกวัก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 
ซึ่งบางที่อ่ะโอเคเดี๋ยวนี้เป็นระบบอัตโนมัติและเซ็นเซอร์ใช่ป่ะแค่เอามือผ่านๆที่เขาออกแบบนี้มาเพราะว่าเขาป้องกันไม่ให้เอามือเราอ่ะไปจับไอ้ตรงหัวก๊อกนะเว้ยแต่อย่าลืมว่ามันก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่แกต้องไปจับนู่นจับนี่แคะขี้หูขี้มูกจับเสื้อพงเสื้อผ้าแคะเล็บตีนทุกครั้งที่เราจับอย่างเงี้ยแกได้ล้างมือทุกครั้งหลังแกแคะขี้มูกป่ะคำตอบก็คือไม่บางคนแม่งปั้นปั้นปั้นแล้วก็ดีดเล่นด้วยแล้วสมมติน้องทรายอ่ะขอน้ำขอกระป๋องของของพี่เมื่อกี้แล้วมือพี่ไปจับอะไรก็ไม่รู้แล้วมือก็ไม่ล้างแล้วก็ส่งให้ไปเห็นป่ะว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าต่อให้ไม่ได้มีโควิดนะคือมีเชื้อโรคอะไรอ่ะมันง่ายมากเลยที่มันจะติดได้ไปซึ่งมันก็เป็น item เรียกว่าจะเป็น item สามัญประจำบ้านของพวกเราเลยก็ได้ฮะก็คือไอ้พวกตระกูลแอลกอฮอล์สเปรย์ฉีดมือนะครับหรือจะเป็นเจลล้างมือได้แต่ว่าถ้าพกเจลมันก็ใหญ่ไปหน่อยซึ่งบางคนก็จะพกซึ่งถามว่าหมดเร็วไหมหมดคนเร็วหมดเร็ว
หมดเร็วมากพอบีบบีบทีนึงก็คือหายไปแล้ว
ครึ่งขวดแล้ว
อ่ะใช่ถูกมันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นตัวสเปรย์แอลกอฮอล์อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พวกหมอหมอเขาใช้กันเนื่องจากเป็นหัวฉีดปกติจริงๆก็คือฉีดข้างละปืดก็พอแล้วหรือว่าสองปืดซึ่งปริมาณในการฉีดอ่ะมันน้อยมากเท่ากับว่าเราสามารถใช้ได้ค่อนข้างหลายครั้งซึ่งประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกับการใช้แอลกอฮอล์นั่นแหละจริงๆแล้วมันใช้เรื่อยๆนะครับไม่ได้มีข้อจำกัดในการใช้นะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแอลกอฮอล์แบบเพียวๆในการฆ่าเชื้อมันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วมือมันจะแห้งได้เคยล้างมือหรือว่าใช้แอลกอฮอล์บ่อยแล้วรู้สึกมือแห้งไหม
ใช่ ใช่มือมันจะแห้ง
พอแห้งมากปุ๊บมันเกิดการระคายเคืองง่ายทำให้มือแตกแล้วก็ทำให้เกิดผื่นแพ้ได้ง่ายขึ้นด้วยดังนั้นการที่เราจะซื้อ สเปรย์แอลกอฮอล์หรือว่าจะเจลหรืออะไรก็ตามนะฮะซึ่งพี่หมอก็คงเชียร์เป็นสเปรย์แหละว่าใช้ง่ายมันพกพาง่ายด้วยทีนี้ส่วนผสมของมันที่สำคัญจริงๆของสเปรย์แอลกอฮอล์มันต้องมีอะไรผสมประกอบบ้างเพื่อจะได้ดูว่าแอลกอฮอล์จริงไม่จริงแท้ไม่แท้อะไรยังไงนะฮะหนึ่งเลยก็คือต้องเป็นเอทานอลเท่านั้นจำไว้มันจะมีแอลกอฮอล์สองแบบก็คือเมทานอลกับเอทานอลเม็ดมอดมวยมรณาเอสอีกินได้แต่ไม่ได้บอกให้เอานี้ไปกินนะเว้ยไม่ใช่มันแค่ปลอดภัยในการบริโภคเฉย
ในการ แต่อย่าไปกรอกแดกนะ
ถูกไม่ได้นะทุกคนเมทิลแอลกอฮอล์เอามาพ่นใส่ผิวก็เป็นพิษนะเว้ยมีพิษเหมือนกันดังนั้นเมทิลแอลกอฮอล์ห้ามเอามาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ในการฆ่าเชื้อใช้แบบทางร่างกายเด็ดขาด
อ้าวแล้วเขาไว้ทำอะไรอ่ะ
วันในอุตสาหกรรมกลุ่มรถยนต์นักเคมีอีกทีนึง
อ๋อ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 ถ้าผมจำไม่ผิดเมทิวมันเอาไว้ละลายสีได้ด้วยนี่
เป็นสารละลายอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ไม่แม่นทางเคมีแต่รู้แค่ว่ามันอันตรายและเป็นพิษต่อร่างกายไม่ว่าเป็นการทั้งการสูดดมการสัมผัสและการกินตายหมดดังนั้นเกรดที่ปลอดภัยก็คือเอทิลแอลกอฮอล์เท่านั้นในสลากยาพวกนี้มันจะต้องมีเขียนใช่มันต้องมีเขียนไม่รู้ซูมเห็นหรือเปล่านะฮะลองลองพยายามซูม
เออ เอามือบังแบบ beauty blogger สิ
นี่เลยมันจะมีเขียนประมาณนี้นะครับเอทิลเอทานอล เอส เอส ทั้งหลายอ่ะเออเนี่ยใส่พวกเนี้ยอันนี้แสดงว่าใช้ได้นะฮะก็จะมีค่าหนึ่งนะฮะที่เราต้องดูเหมือนกันก็คือค่าเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ซึ่งอันเนี้ยมันต้องมีเขียนแปะไว้ในทุกสลากอยู่แล้วอย่างสลากตรงนี้นะครับมันจะเขียนเลยว่า
เจ็ดสิบสองจุดสี่
เจ็ดสิบสองจุดสี่ นะฮะซึ่งค่าที่ทางการแพทย์โอเคนะครับก็คืออยู่ช่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ทำไมถึงใช้แอลกอฮอล์ความเข้มข้นต่ำกว่า เจ็ดสิบ ไม่ได้
น่าจะเป็นเพราะว่ามันจะทำให้แบบความฆ่าเชื้อมันต่ำไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ถูกต้องครับผมจะไม่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ต่ำไปมันจะไม่สามารถทำลาย cell membrane ของตัวแบคทีเรียได้แต่ถ้าเกิดมันเข้มข้นเกินไปล่ะถ้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เหมือนที่แบบกิน เก้าสิบห้า ดีกรีแม่งซดแม่งน็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าจะแบบระเหยเร็วไปแล้วก็หายไปหมดเลย
มีความรู้ใช่แอลกอฮอล์ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆจะทำให้เกิดการระเหยที่เร็วเกินไปจนทำให้ไม่สามารถฆ่าเชื้อคือแม่งระเหยไปหมดแล้ว
ฆ่าไม่ทัน
เออฆ่าไม่ทันแม่งหมดก่อนนั่นแหละดังนั้นค่าที่ยอมรับได้นะครับก็อยู่ช่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าอย่างตัวเนี้ยที่หมอใช้ก็คือ เจ็ดสิบสองจุดสี่ ก็โอเคนะครับจะจุดอะไรก็ได้ถือว่ายังฆ่าเชื้อได้อยู่ซึ่งถ้าเกิดไปตามโรงพยาบาลอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็เนี่ยอยู่ที่ค่าเลขเจ็ดสิบนี่แหละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าประมาณนี้นะฮะและที่พี่หมอใช้ด้วยตัวนี้มีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือมันไม่ได้ใช้แค่แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออย่างเดียวในทางการแพทย์แล้วถ้าอยากจะฆ่าเชื้ออย่างเดียวอ่ะบางทีมันก็ไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์อย่างเดียวขนาดพวกยาฆ่าเชื้อยังต้องมีหลายกลุ่มหลาย generation เลยนะฮะอันนี้พูดให้ฟังผ่านๆเฉยๆมันจะมีทั้งแบคทีเรียแกรมบวกแกรมลบ anaerobe Mycobacterium อะไรเยอะแยะมากมายมันไม่ใช่มียาตัวเดียวแล้วฆ่าได้ทุกตัวครับดังนั้นบางทีก็ต้องใช้การผสมผสานระหว่างกลุ่มยาเข้าด้วยกันเหมือนกันครับการใช้แอลกอฮอล์คู่กับเบนซาโคเนียมคลอไรด์นะฮะก็จะมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อได้มากขึ้นว่าง่ายคือถ้าอยากได้ครอบคลุมทั้งไวรัสแบคทีเรียเชื้อราก็ต้องมีการผสมอย่างอื่นลงไปในการฆ่าเชื้อที่มากกว่าแค่แอลกอฮอล์เฉยๆทีนี้ถ้าเกิดสมมติเราใช้พวกนี้บ่อยๆอย่างที่บอกแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นมาคืออะไรนะฮะ
มือแห้ง
ดังนั้นจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์พวกนี้มันควรจะใส่ส่วนผสมต่างๆที่ทำให้เกิดความชุ่มชื้นซึ่งหลายเจ้าอ่ะไม่ได้ใส่เพราะว่าอะไรลดต้นทุน <laughs> ซึ่งอย่างตัวเนี้ยมันจะใส่เป็น dexpanthenol ลงไปนะครับ บางคนบอกอีกชื่ออีกอย่างว่า dexpanthenol ซึ่งมันดีกว่าอะโลเวล่าตรงไหนอะโลเวล่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นพวกแบบให้ความชุ่มชื้นเหมือนกระทะเพื่อเคลือบผิวอะบางทีทาแล้วมันจะเกิดความมีความเหนอะเหนอะหนืดหนืดเบาๆ
ความชุ่มชื้น ใช่ใช่
ผมเกลียดมากเลยแอลกอฮอล์ที่เป็นเจลเนี่ยมันชอบเหนียวมือเว้ยแล้วก็เวลาสมมติไปจับอะไรเปียกๆแม่งจะลื่นๆแบบ
อ่ะ
เงียบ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 
ซึ่งตัว dexpanthenol อ่ะมันมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนตัวเองเป็นวิตามินนะฮะแล้วก็จะทำให้เกิดการ promote wound healing หรือว่า skin regeneration คือกระตุ้นการสร้างผิวให้มันดีขึ้น ดังนั้นจากเวลาใช้พวกเนี้ยมือก็จะไม่รู้สึกลื่นเลย มือก็จะรู้สึกมีความชุ่มชื้นตลอดเวลาไม่ได้แบบมีเหนียวเหนียวเหนอะหนะซึ่งประสิทธิภาพในการใช้งานก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเวลาเราไปข้างนอกอ่ะเราจะก่อนกินข้าวก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราไม่ได้สะดวกที่จะเข้าห้องน้ำหรือว่าล้างมือตลอดหรือว่าบางทีเราเพิ่งไปจับเราบันไดเลื่อนมาไปจับเบาะจับนู่นจับนี่ตามห้างหรือตามร้านอาหารที่อยู่ข้างนอกเราก็ไม่รู้ไงว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาดณตอนนี้เราจับอะเชื้ออยู่ที่มือเราแต่อย่างน้อยก่อนที่แบบเราจะเผลอเอามือไปป้ายหน้าจับหน้าจับตาแคะขี้หูขี้มูกหรืออะไรก็ตามอย่างน้อยก็คือมีแอลกอฮอล์สเปรย์พ่นเอาไว้ฆ่าเชื้ออย่างน้อยก็ยังจะช่วยลดการติดเชื้อลงได้อะมันไม่ได้มีแค่โควิดครับพี่นักมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายหลายโรคนะครับที่เป็นโรคทางผิวหนังอ่ะไม่รู้ชื่อโรคแล้วกันแต่เอาภาพไปดูดีกว่าฮะถ้าเกิดใครกลัวภาพสยดสยองก็จกเลี่ยงวิธีนี้ไปนะฮะห้าสี่สามสอง
เชี่ยกูรับกรรมอีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ก็ตามภาพที่ขึ้นไปฮะก็นั่นแหละเห็นว่าว่าโรคทางผิวหนังมันมีเยอะหลายโรคมากมายบางโรคก็แบบน่าจะดูน่าเกลียดน่ากลัวอยากให้มันไปถึงขั้นนั้นไหมล่ะหรือว่าเราจะแค่กลับมาดูแลตัวเองดูแลสุขอนามัยตัวเองให้มันดีนะครับล้างมือให้มันถูกต้องยังสนับสนุนให้ล้างมืออยู่นะครับแต่ในบางภาวะที่เราอยู่ข้างนอกและเราไม่สามารถหาสถานที่ล้างมือได้จริงๆการมีสเปรย์แอลกอฮอล์พกติดตัวเอาไว้ก็ยังดีกว่าที่พี่หมอไม่พูดถึงเรื่องเจลเลยมีอีกผลหนึ่งก็คือบางเจ้ามันทำไม่ดีถ้าบางเจ้าทำดีก็ถือว่าดีไปไม่ได้ว่านะฮะแต่ถ้าเกิดบางเจ้าบางทีมันทำผสมมาไม่ดีมันทำให้มีสารตกค้างได้ข่าวแอลกอฮอล์ปลอมป่ะที่เขาไม่ขายเจลปลอมมัน
อืม
นะฮะเช่นข่าวนี้ฮะคือเขาผสมออกมาแล้วอ่ะคือมันไม่ได้มาตรฐานในการขายไงซึ่งช่วงก่อนหน้านี้แม่งเป็นช่วงที่แบบขาดแอลกอฮอล์กันเยอะมากเว้ยคนก็เลยแบบเน้นมาผลิตเจลผลิตเจลผลิตเจลมันผลิตง่ายกว่าพวกพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่เราใช้ตรงเนี้ยมันเป็น medical grade มันไม่ใช่ food grade นะแอลกอฮอล์ที่ใช้เป็น food grade กับ medical grade คนละอันกัน medical grade คือเอาไว้ใช้ในการฆ่าเชื้อจริงๆใช้โรงพยาบาลแต่
ฟูดเกตไว้แดก
ไปแดกไม่ง่ายแอลกอฮอล์ที่ใช้ผสมลงในอาหารหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเออถ้าเกิดเราดูในหนังจะเห็นว่าเขาบางทีเขาเอาแอลกอฮอล์พวกนั้นอะมาราด
ถามว่าใช้ได้ไหม
แก้ขัดก็พอได้ถ้าแกแกไม่มีเลยอ่ะ
มันพอได้
เออพอได้ดังนั้นเวลาเขาราดเขาเลยไม่ได้แบบมาแบบทาๆเหมือนเขาก็เททั้งขวดเลยเออถามจริงว่าถ้าแกต้องล้างมือแกต้องเทเหล้าทั้งขวดเพื่อล้างมือเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะเออดังนั้นแบบ
แต่ ไอ้เหี้ย นึกภาพแล้วแบบ
<laughs> แกก็ต้องซื้อเหล้าขวดละกี่พัน
มือมือมึงต้องเหม็นเหล้าตลอดเวลา
เออนั่นแหละกลิ่นมันก็ฉุนด้วยนะดังนั้นในยุคอย่างเงี้ยมีพกเอาไว้ถือว่าดีอันนี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีกับทุกคนนะฮะก็ถือว่ามาช่วยบอกอีกแรงหนึ่งละกันนะครับเพราะว่ายังไงเราต้องอยู่โควิดไปอีกนานนะครับอย่างน้อยเราต้องรักษาหนึ่ง social distance แน่นอนสองนะครับกินร้อนช้อนกูมึงจ่าย นะอย่าลืมล้างมือทุกครั้งก่อนกินอาหาร ถ้าอาหารที่ล้างไม่ได้จริงอย่างน้อยก็คือมีพวกแอลกอฮอล์พวกนี้ในการฆ่าเชื้อล้างมือออกไปข้างนอกจากนู่นจับนี่ก็ควรจะล้างมือให้สะอาดจะได้ลดการแพร่เชื้อนั่นแหละนะทำให้ประเทศไทยมันปลดปลอดเชื้อปลดปลอดโควิดไปเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตกันได้อย่างปกตินะฮะเน้นย้ำอีกรอบนะฮะเพราะว่าเด็กๆอาจจะบางคนอาจจะเป็นเด็กอยู่ต้องดูนะฮะใช้สำหรับล้างมือเท่านั้น
อย่าเอาไปฉีดคอนะ
อย่าคือบางคนเห็นขวดนึกว่าโอ๊ยยาฉีดพ่นคอเฮ้ย
เข้าไปอ่ะไม่ตายหรอก น้องจะมีฝันที่ร้ายไปตลอดชีวิตเกี่ยวกับแอลกอฮอล์
ขม เราจะคุยขมเขาออกแบบมาให้ใช้กับมือก็ใช้กับมือไม่ได้มาฉีดคอเล่นนะฮะเขาเรียกว่ามันเป็นกลิ่นของยูคาลิปตัสแหละพวกนี้มันเอามาใช้ผสมกับพวกผลิตภัณฑ์ตระกูลฆ่าเชื้อหรืออะไรอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วแม่พี่ก็เคยทำยาเกี่ยวกับสัตว์นะเป็นยาฆ่าเชื้อที่ใช้ในฟาร์มหมูฟาร์มไก่ก็เอายูคาลิปตัสมาผสมเหมือนกัน
มันหอม
ใช่มันหอมนะครับด้วยนะครับ
เฮียอยากเป็นโคล่าเลยว่ะ ผมเป็นคนชอบยูคาลิปตัสมาก
แล้วไฟก็ไหม้เหมือนออสเตรเลียนะ
ใช่ แล้วก็ตายห่า เราก็เลยต้องไปรับโคล่า
มารับเลี้ยง
รับเลี้ยงแบบบุญธรรมด้วยนะ ไม่ได้เลี้ยงเองด้วย
ใช่หนูก็รับเลี้ยงเหมือนกัน
อ๋อเป็นสาวผู้บ้านใจบุญ
ว่าใจบุญ
นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงช่วงนี้ว่างๆงานอยู่ก็อาจจะมีปล่อยคลิปทุกวันจันทร์ด้วยนะครับจะมีคลิปเกมคลิปอะไรอย่างเงี้ยมาแทรกๆบ้างถ้าวันใดปล่อยคลิปใน YouTube วันนั้นสตรีม Twitch แน่นอน
เอาง่ายๆไปติดตามอ่ะ
นั่นเองนะฮะ ทุกช่องทางแหละเดี๋ยวก็เจอเองแหละสักทางนึง
เออ ส่วนนี่
ส่วนน้องทรายดีนัทนะฮะช่องทางติดตามฮะอันนี้ทำอะไรในคลิป
อย่าเพิ่มงานให้กู
เออเมื่อกี้เราเพิ่งถ่ายรายการกันเสร็จนะฮะก็เลยแบบมาถ่ายคลิปนี้ต่อเลยแล้วกัน
ประเด็นคือว่าเปิดคลิปมายังไม่แนะนำเลยนี่คือใคร
เออไม่แนะนำไงโอเคครับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ